นี้นะคะเบสก็มา congratulation พี่เอกกับพี่ทัพทิมนะคะ เปิด Skaหมูกระทะสาขา 2 นะคะ ขวัญที่เตรียมมา congrats พี่เอกกับพี่ทัพทิมเนี่ย ไม่เหมือนใครในนี้แน่นอน อะไร
ตอนแรกในใจนึกว่าจะเป็น Dior เป็นหลุยเป็นชาแนล
สวัสดีค่ะ พบกับ channel Kamsing Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะเบสก็มา congratulation พี่เอกกับพี่ทัพทิมนะคะ ที่เปิด Skaหมูกระทะสาขา 2 นะคะ ซึ่งตอนแรกที่เราไปเนี่ยคือของพี่บี้ใช่ไหมซึ่งเบสก็ไปกับซิม แต่วันนี้มาคนเดียวค่ะ แล้วคิวเทโอป้าบอกว่าไม่ได้มาวันนี้ไม่ว่างวันนี้ก็เลยไม่มีเพื่อนนะคะ แต่ว่าอาจจะถ่ายคลิปไปก่อนละกัน เพราะว่าของขวัญที่เตรียมมา congrats พี่เอกกับพี่ทัพทิมเนี่ยไม่เหมือนใครในนี้แน่นอน เพราะว่าคืออะไรรู้ปะอ่ะให้กล้องซูมชัดๆ เตาค่ะ กระทะ จาน ไม้จิ้มฟัน ช้อน ถ้วย ตะเกียบ
แล้วก็ทาน
แล้วก็ถ่านดำอ่ะทุกคน นี่ถ่านดำนี่อยู่ข้างล่างนี่ถ่านดำถ่านดำเห็นปะ ถ่านดำซึ่งห่อมาซะดิบดี ซีลมาดิบดีเหมือนแบบว่า <laughs> ไม่ได้อะไรนะหมายเหมือนเราไปทำสังฆทาน แต่ว่าก็แบบอยากให้เก๋ๆไงตอนแรกแบบเอาดอกไม้ให้พี่ๆได้ไหมแต่แบบดอกไม้ได้ไปแล้วก็ทิ้งถูกไหมแต่ถ้าอันเนี้ยเผื่อพี่ๆเอาไปใช้ในร้านได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบจัดเซตมานี่คือจัดเองนะคะที่จัดเองนะคะ เพื่อพี่ๆเลยแต่คือหนักมาก แต่ว่าเราจะยังไม่เอาให้ตอนนี้เราจะแบบไป congrats ก่อนแล้วก็ไปกินก่อน <laughs> เพราะว่าหิว กินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะหาจังหวะที่แบบเฮ้ยแบบว่าพี่เอกมาพี่ทิมมาพร้อมกันคือตอนนี้เหมือนพี่เอกอะยังไม่มาก็เลยรอเดี๋ยวรอให้ทุกคนรวมตัวพร้อมกันแล้วเดี๋ยวค่อยให้อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยววางไว้ในรถก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปกินก่อน
เราจะได้กินก่อนคนอื่นเลยเหรอ
ฮะ
เราจะใส่เต็ม เอาเลยก่อนเลยใช่ไหม
คนอื่นเขากินก่อนเราไปนานแล้ว อันนี้คือเนื้อ
ต้องขอโทษนะ
ใช่ไหม
เอาให้
พี่รีบเหรอ
เคยกินอยู่ที่เดอะ Ska หมูกระทะของพี่บี้หรือยัง
เคยแล้ว
ชอบอะไรของร้านนี้ ผมชอบที่น้ำซุปมันไม่เค็ม
หนูชอบที่กระทะมันใหญ่ จริงปะมันปิ้งมันอะ
เราจะทำให้ ของกุ้งเขาเยอะๆเลยนะ
รักเอ่ย
หิวมากเลยนะผมพูดจริงๆนะผมเพิ่งไปผจญภัยกันมาแล้วก็มานี่ยังไม่กินอะไรเลยโคตรหิวเลย
ยังไม่ได้กินข้าว กินสิคะกิน อันนี้แฝดสยองเฮ้ยพวกสวัสดีช่องเราหน่อย
ครับ ฝั่งนู้นเหลือไหม ฝั่งนี้ไม่พอ มึงมุ่งเลยนะ
เฮ้ยมาปิ้งด้วยกันดิ
อันนี้มุ่งเลยเนี่ย ฝั่งนู้นเหลือไหมฝั่งนี้ไม่พอ
ปิ้งด้วยกันดิ อ๋อยังไม่มีกระทะมาก่อนเราแต่ว่ายังไม่ได้กระทะกับพี่ๆแฝดสยองคือรู้จักกันระดับหนึ่งเพราะว่าซิมอ่ะชอบขับรถแข่งแล้วมันเคยพาฉันไปนั่งข้างๆมันแล้วแข่งกับพวกเนี้ย <laughs> แล้วก็ขับกันอยู่ตรงปทุมอ่ะทุกคนแล้วขับเสร็จปุ๊บจะไปกินข้าวร้านข้าวปิดมันพากูไปนั่งกินแบบ ซื้อเซเว่นอะแล้วกินตรงฟุตบาทข้างรถ
ข้างรถเหรอ
เป็นประสบการณ์แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ใครดู ครั้งหนึ่งเคยอย่างนั้นอะไรอะ ถอดแว่นดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าแบบใส่ทำไมเนี่ย
อยากใส่อ่ะใต้ตาโบ
ใส่ทำไมเนี่ยพี่บี้อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่บี้จะแวะมาหาโต๊ะเราเขากำลังไล่
อ๋อเดี๋ยวพี่ บี้กำลังมา
รับแขก ไหนดิ
ว้าว take care กันสุดแหละ
ใช่รักกัน
อันนี้ช่องใครเนี่ย นี่หนูได้ช็อตแล้วใช่ปะ
รัก ได้จ้ะ
ได้ช็อตแล้ว
รัก
ว้าว
หูสีเดียวกันเลย
น้องสาวมา support ตลอด
ผมไม่ควิด
สวัสดีครับผมสบายดีสบายดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
น้องเบสนะครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยทำไมดูผ่องอ่ะไปทำอะไรมา
ทำไมอ่ะดูของทำสีผม
จริงเหรอทั้งตัวเลย
ขอบคุณค่ะเฮ้ยพี่ชม
ผ่องทั้งตัวเลยใช่สวยขึ้นนะครับ
สวยขึ้นใช่ปะ ขอบคุณค่ะ
ไปทำอะไรมาเฮ้ย
สวยขึ้น
อยากรู้เคล็ดลับเลยล่ะนะครับ
อุ้ยสีผมสวยมากเลยอ่ะนี่ทำไข่กันปะเนี่ย
ขอบคุณครับผม นั่นน่ะใช่หมดเลย
เฮ้ยนี่ทำไข่กันเหรอ
ไม่รู้ผมหิวไม่รู้ หิวมากเลย หิวจริงๆนะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหน ทำไมไม่มา แล้วทำไมไม่มาวันนี้อะ
วันนี้มีงานนี่แหละ
มีงานอะไรอยู่ออฟฟิศเนี่ยไม่มีงานโกหกชัดๆ
โอ้โหอะไรผมเสร็จประชุมเนี่ย ประชุมไก่มา
พี่อู
ครับสวัสดีครับซิม
สวัสดีครับ
นี่ช่องกูค่ะ
ไอ้คนมาเยอะวะ
สวัสดีช่องกูด้วยค่ะ มึงเทกูอ่ะ
ให้มันมาอีกแล้วเหรอ
ขอดูร้าน มึงมันใช้ให้กูถ่ายร้านให้มันดู
ทำไมไม่มาล่ะ
เออ
ไปวันจันทร์พี่ไปวันจันทร์
เอ้ยไม่ได้นัดกันเองวันนี้เหรอ
เขานัดกันวันนี้ใครเขามาวันจันทร์
ไม่ได้นัดกันเองวันนี้เหรอ โอ้ยเสียใจว่ะซิมไม่มาเศร้าเลย
ร้องไห้เลยตอนแรกหนูนั่งร้องไห้ในรถอ่ะ
เออ ร้านพี่จะไปต่อไงซิมไม่มาอย่างเงี้ย
แล้วมีการใช้ให้หนูอ่ะเดินรอบร้านแล้วถ่ายให้ดู
อ๋อว่าใครมาว่า
ว่าร้าน ว่าใครมาบ้างหนูอยากคุยด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณคิวเทคุณไปไหนคุณไม่มาครับวันนี้
เขาเทหนูค่ะเขาไม่มางงมาก
เอ้า
ไม่อยากเจอเบสครับก็เลยไม่ไปครับ
ทำไมอ่ะ
พี่รู้ป่ะละครเรื่องหน้าเนี่ยเราเล่นด้วยกัน
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
พูดไปก่อนเดี๋ยวเผื่อคนเขาเห็น
เฮ้ย
ใช่ปะ
กลางปีนี้ใช่
เราเล่นด้วยกัน
เราเล่นด้วยกัน
ทางช่องไหน
ช่องวันครับช่องวัน31ครับใช่ฮะ
พี่บี้ กูฟ้องหมดอ่ะ พี่ซิมไม่มา
เฮ้ยทำไมวะ
ซิมไม่มาซิมเขาลืมวงการ YouTube แล้วตอนนี้
แล้วไปอยู่วงการรถแล้ว วงการซูเปอร์คาร์แล้วคุณน่ะ
เฮ้ยไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
เฮ้ย
มึงไม่ต้องร้องไห้หรอกแค่มึงต่อไปเนี้ยมึงขอถ่ายคลิปกับใครไม่มีใครถ่ายคลิปกับมึงแค่นั้นแหละ
ทุกคนมาดูนี่ไม่มา
อ้าวอีกช่องหนึ่งแล้วมึงโดนแล้ว
นี่
ไม่มาค่ะ
ไม่มาเฮ้ย
เทค่ะ
ไม่มาทำไมวะเอาขอเหตุผลหน่อย ฮะ
เผาอะไรกูพูดความจริงมึงไม่มาเอง
เออไม่มา
เฮ้ยทำไมเบสดูสดใสขึ้นวะ
ดูอะไรนะ
สดใสขึ้นมีแต่คนทักจริงเหรอพี่ก็ทักกูจริงป่ะ
เอาเบสสวัสดีครับเบส ซิมไม่มาว่ะซิมเท
โอ๊ยโอ้ my god
ไปไหนครับเบส
หนูไปเอาของมาให้ก่อน
อุ้ย
นี่นะคะ พี่เอกมาแล้วพี่มาแล้วไป วิ่งลั่นตื้อ
ตอนแรกในใจนึกว่าจะเป็นดีออเป็นหลุยเป็นชาแนล
อันนั้นนะพี่ต้องซื้อให้หนู
เอ้ย
คอนเกตค่ะก็ขายหมูกระทะไม่ใช่หรอ
เนี่ยมาดูครับแกะกระทะสุ่มกันรีวิวดิเขาอะไรให้ผมบ้าง
เฮ้ยหนูเชื่อว่าไม่มีใครให้เหมือนหนูใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี เกิดมาเพิ่งเคยรู้ว่าแบบเปิดหมูกระทะหมูกระทะให้
ผมก็มีมาให้เหมือนกันคือผมตั้งใจให้ย่างให้ เป็นยังไงย่างให้กลัวมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้กินเลย
เอาจริงนะผมยังไม่ได้ชิมหมูร้านผมเลยขออนุญาตชิมได้ไหม
ร้อน
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
ตะเกียบเรามีจะกลัวทำไม
เฮ้ยแป๊บ
เฮ้ยพี่โอพี่โอเอาหมูมาหมูมาหมูมา
โอ้โหดูแน่จริงก็บอกว่าหมูตัวเองไม่อร่อยสิ
อุ้ย ไม่อร่อยมากเลยอ่ะ หมูนุ่ม
นั่นแหละอร่อยจริงๆอร่อยจริง
อุ้ยตายแล้วราคาก็ไม่ได้แกะ
โอ้ย
สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนคือต้องยอมรับว่าที่เนี่ยกระทะใหญ่จริงเพราะว่านี่ขนาดซื้อทั่วไปอ่ะยังได้เท่านี้เลยนะ
เออ
อ่ะเทียบพี่โอขอกระทะอีกทีนึง
ร้อน
พี่บอกมือกูไหม้แล้ว
พี่โอยกกระทะมายกมาเร็วเร็ว
แป๊บนึงได้ไหมกูดาวแป๊บนึงเลย
ดูกระทะที่นี่เขาใหญ่มากอันนี้เบสซื้อทั่วไปยังเข้านี้เลยนะอันนี้แบบรีวิวตามจริงแบบไม่ได้นัดหมาย
อันนี้เลือกแบบใช้ช้อนตักน้ำซุปกินได้
กระทะมันใหญ่มันก็มันไงในการกินเฮ้ยลูกค้าโต๊ะไหนมีอะไรติดฟันนะคะเรามีอะไรติดฟันนะคะ
ร้านเรายังไม่มีเลยครับจิมดูดิต้องให้เบสซื้อมาแจก
พลาดเหรอ
เบสนะ
ต้องขอบคุณเบสนะครับร้านผมไม่มีไม้จิ้มฟันนะตอนแรกอ่ะ
ซื้ออะไรก็ไม่ครบ
ถ่านก็มี อุ้ยหน้าพี่ทับทิมแบบดีใจมากพอได้สิ่งเนี้ยสุดจัดยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วย
ขอบคุณมากครับ
แล้วคือมาตั้งอยู่แถวโรงเรียนเก่าไปเลยไปเรียนอยู่สตรีวิทย์2
อย่าลืมชวนรุ่นน้องมากินเยอะๆนะ
ได้รุ่นน้องสตรีวิทย์มาได้ เดี๋ยวหนูจะมาบ่อยๆเพราะว่าใกล้โรงเรียน
มาเลยมาเลย
ใช่
คือเบสแพงกว่าอีก 20% น่ะ
เฮ้ย
หยอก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 
รอบหน้าถ้าหนูเปิดอะไรก็คือ Dior หลุยส์กุชชี่
รอดูขอให้เปิดมีอะไรจะเปิดไหมมีอะไรจะเปิดไหม
ไม่มียังไม่มีตังค์ตอนเนี้ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์บ้างเดี๋ยวมันเปิดอะไรนะคลินิกหมาใช่ไหมเดี๋ยวหมาไม่ไปให้มัน มันเปิดอะไรนะมันเปิดร้านแบบสมมติร้านเกาหลีเอาคนเกาหลีต่างชาติไปให้มันเลยนะโอเคป่ะ
ดาราเกาหลีเยอะๆ
ดับยูเทโอป้าเลย
โอ๊ยไม่เอา วันนี้ยังไม่มาเลย
ครับ
ยินดีด้วยค่ะเย้ทุกคนปรบมือค่ะ
น้อง
ค่ะพี่
น้องเป๊ปซี่
เนี่ยพอดีกันปุ๊บก็ใช้กูปั๊บ
เทเลยเก่งมาก
มึงงอนกูอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
มึงงอนกูอยู่
มึงหรือกู
ทั้งคู่
กูไม่ได้งอน งอนอะไรวะ
นี่คู่รักคู่หนึ่งคู่รักคู่หนึ่ง
คู่รักยูทูบเบอร์โดนโนหนึ่งเขาเลยอยู่คู่เดียว
มาเดทหมูกระทะ
ใช่ครับเฮ้ยน้อง แป๊บซี่ครับ
ได้ดิ
เอาได้ไหม
นี่พี่แป๊บซี่หรือพี่เล่าเนี่ย
พี่แบบซี่
ละลายขนาดนี้เลยเหรอคู่รักคู่หนึ่งมึงอะกอขอคออีซิม
อะไรวะ
กอขอคอ
กอขอคอ
มีแฟนยังไม่เข้าใจเหรอกอขอคอเข้าใจปะ
คอไข่ขอไข่ขอควายขอควาย
ก็ส่วนเกินคู่รักอะ
กูเหรอ
เฮ้ยวันอาทิตย์หน้าวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ย
แล้ว
มีแฟนยัง
ไม่มี
อยู่แล้วจะอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
พี่ไปไหนวาเลนไทน์พี่ไปไหน
ไปไหนดีวะ
นั่นดิไม่มีแผนเลย
ไปฮันนีมูนที่ไหนกันดีอะ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อยัง
เซอร์ไพรส์ปะ
โสดครับผมโสดครับโสด
โสดเพราะฉะนั้นมึงก็อย่ายิงใส่กูไม่มีกูมึงคุยกับใคร
คุยกับใครบอกมา
ไม่คุยกับใครเลย
คุยกับเบสได้ป่ะ
อะไรนะ
คุยกับเบสได้ป่ะ
แกไม่ออก
เขาใช้ของคุณภาพดีมากไงมันแข็งแรงมากเอ้า
เฮ้ย
ได้แล้ว
คนไม่มีความรักมันก็จะแข็งแรงมันเป็นปกติ
แข็งแรงหรอก
ไม่ต้อง
มือบ่อยใช่ไหมเราอ่ะเฮ้ย หมายถึงแกทำอาหารเอง เนี่ยเดี๋ยวทะลึ่งไหวสิ
เราดูแฟนใหม่ผมนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไหน อนาคตไกล
เฮ้ย
ไม่คนเนี้ยกูขอคัดด้วยนะ
ๆนะ
กูขอคัด
ไม่
มึงให้กูคัดสักทีเถอะ
อาจจะเป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
มึงไม่ลองแบบให้เพื่อนช่วย
ไม่ได้อยู่ในประเทศ
อ๋อต่างชาติงั้นมึงคัดเองเพราะกูคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
มึงไม่ลองให้เพื่อนช่วยคัดอ่ะ
จริงๆมันต้องควรให้คนอื่นอ่ะคัดคนให้มันได้แล้วหลายรอบแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ไม่แม่อะไรแล้วตอนนี้รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
เออรู้ว่าอะไร
รู้ว่า ใครร้ายใครไม่ร้าย
เฮ้ย ในที่สุด มันก็เป็นคนฉลาดสักที
เพื่อนกูฉลาดแล้วเว้ย
โอ้แต่รู้โอ้ยแบบไม่หัวโอ้ยรู้
ผมครับ
เพื่อนกูฉลาดแล้วกูภูมิใจมาก
มันเรียนจบไงมันเรียนจบ
พี่เบียร์กับซิมซื้อให้
มันเรียนจบ
กินยังใหม่อยู่เลย ไม่ได้จกตาเรื่องจริง
เฮ้ยพี่เบียร์ครับ พี่เบียร์ครับผมก็กำลังจะเรียนจบนะครับ ต้องการนะครับต้องการ
อ๋อเรียนด็อกเตอร์อยู่
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าจบนี้
ไปนะคะแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็กลับแล้วนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับพี่เอกกับพี่น้ำทิมด้วยแล้วก็พี่บี้ด้วยนะคะ ดีใจที่แบบเห็นยูทูบเบอร์แบบพี่ๆยูทูบเบอร์แบบทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็เป็นแบบอย่างให้เราแล้วก็น้องๆที่ดูอยู่ก็สามารถเอาเป็นแบบอย่างได้ก็คือเราเริ่มจาก YouTube ใช่ไหมเก็บตังค์เก็บตังค์แล้วก็ทำธุรกิจอะไรเงี้ย นะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย